สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 31 นะครับสิ้นเดือนแล้วนะครับวันที่ 31 เดือน 5 เดือนพฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับ เดือน 5 ครับพฤษภาคม 2566 สำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ31 พฤษภาคม 2566 ฮานอยปกติหรือเวียดนามปกติออกทุกๆวันเวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งเด่น 789 นะครับเน้นที่ 7 นะครับรอง 8 นะ 07 นะครับเลขเจาะนะ 0770 1771 2772 3773 4774 นะครับ 0880 1881 2882 3883 4884 นะครับ ถ้า 9 มาก็ 9009 9119 9229 ราวๆนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ฮานอยปกติมีทุกวันออกทุกวันนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่ ติดตามตลอดมานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับกดถูกใจหรือไม่ก็คอมเมนต์อะไรมาก็ได้เป็นรูปหัวใจรูปสติกเกอร์รูปอะไรๆส่งมาก็ได้นะครับมันจะได้เชื่อมต่อกันง่ายขึ้นแล้วเวลาอัพคลิปลงมันจะไปหาแต่ละคน ตรงดิ่งไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเย็นนี้นะครับ เฮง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 เด้ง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 มาทุกวันทุกวันนะครับรวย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 นะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ